สวัสดีค่ะ ในวันนี้เราจะพาเด็กๆไปทำขนมไทยที่มีชื่อว่า ขนมเปียกปูนค่ะ
อ๋อที่มันมาเล่นกัน ล้าง
จ้ะ เอ ครัวคนสวย ทำอะไรคะลูก
ตัดใบเตยค่ะ
ตัดใบเตยเอาใบเตยไปทำอะไรคะ
ทำขนมเปียกปูน ทำเป็นที่ใส่
ขนมเปียกปูนทำไมต้องมีใบเตย
กลิ่นมันจะได้มาเอา
เพราะเป็นขนมเปียกปูนใบเตย
แอม นี่มานี่ครูอาเขาไม่เขาถามหนูด้วยค่ะเพราะอะไร
เปียกปูนวันนี้เราเป็นสีเขียว สีเขียวเราได้จากธรรมชาติ
ธรรมชาติจากต้นไม้
ธรรมชาติจากใบเตย ใบเตยทำให้มีเป็นสีอะไรคะ เป็นสีเขียว เป็นสีได้ไงคะ
เอาไปปั่น
เดี๋ยวไปทำอะไร ตัดเป็นชิ้นๆก่อน แล้วก็เอาไปปั่นในเครื่องปั่น ลงมือ ที่ป.3 ก็จะสวยๆหน่อย
หวานเรียนนี้
นักเรียนดู หยุด นักเรียนดูสีเขียวเป็นไงคะ
เขียวปี
เริ่มออกมาแล้ว เริ่มออกมาแล้ว เราต้องการสีเขียวจากใบเตยนี่แหละ
เฮ้
ว้าว
น้ำลูกกระเด็นเข้าปาก
ตอนนี้เอามาใกล้ๆพี่โน่มาใกล้
อร่อยนะ
พี่โน่ดูไข่ไทยมาใกล้ๆตรงนี้
อร่อย อร่อย
น้ำเป็นสี
เขีย
เขียว
ว
นี่เขียวธรรมชาติบีบ
ทำมาจากใบตองเอ้ยใบเตย
ไข่มุกบีบ
ใบตองไม่มี
กินขี้มือไปด้วยลูก
เค็มแน่นอน ไม่เค็ม
เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ
ต้องใ
คนจนกว่ามันจะเคี่ยว มันน่าจะ
ครับมาแล้วครับ ไฮดี้ทำอะไรอ่ะครับผมมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะแม่ค้าวันนี้ขายขนมอะไรคะ
เปียกปูนค่ะ
จะกินได้ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้เป็นไงแล้วนักเรียน
เหลว
เหนียวสิเหนียวเริ่มเหนียวแล้วจากที่น้ำตอนนี้เป็นไงแล้ว
เหนียวหนืดแล้ว
ระวังหน้าเธอจะทิ่มลงไปนะคะ เปียกปูนถูกไหม
มักหน้ากูที่มักหน้า
ที่มาร์กหน้าใครสนใจมาเอาหน้ามา
ร้อนแน่ โอ้ค่ะทำไมสีมันไม่เหมือน
น่ากินไหม น่ากินไหม ตอนนี้ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาพักให้เย็นค่ะลูกวางไว้นี่ตอนนี้เราจะรอให้มันเย็น แล้วเราก็จะมาทำหน้ากะทิ ต้องใช้หัวกะทินี่เรียกหัวกะทิ เทเลย
เข้าไป
เทมันเป็นก้อนไม่เป็นไรมันแช่ตู้เย็นมาแล้วก็หนูก็คนเราจะใส่หัวกะทิกับแป้งข้าวเจ้า4 กรัมเทลงไปเลย พอ คนให้เข้ากันใส่เกลือไปนิดหน่อย ใส่เกลือนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะนิดเดียวคนให้มันเหนียวแบบเมื่อกี้ค่ะ
ต้องใส่ข้าวเหนียวลงไปด้วย
อันนี้ เราจะกรองกะทิให้มัน เอาแต่เนื้อเนียนๆเอาแต่เนื้อน้ำมัน เอาไว้ราดหน้ามันจะได้ไม่หยาบ
ราดหน้า8 เมตร
ถือไว้ถือไว้ลูกถือค้างไว้อย่างนั้นแหละ พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ได้กินนะลูกถือไว้ถึงพรุ่งนี้ ถือไว้ถึงพรุ่งนี้นะไข่มุก ไปเรากลับบ้านกันลูก ถือไว้แป๊บเดียวออกเดี๋ยวเราจะเอาแต่ตรงนี้ใช้แต่ตรงนี้มัน
เอากินได้เลย
แงว ราดทุกหน้าเลยค่ะราด3 อันราดเลย เด็กป.1 ใครอยู่ป.1 ป.1 มาป.1 มาหยิบงาดำโรยหน้า หยิบประมาณ 3-4 เม็ดอันไหนที่มีสีขาวแล้วโรยหน้าเลยค่ะ โรยหน้าโรยหน้าโรย หน้า โรยหน้าสวยๆพอ อ่ะใครโรยแล้วออกใครโรยแล้วออก เรียบร้อยแล้วสำหรับเปียกปูนของเรา นี่ของแม่ค้าคนสวยค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนชุมนุม
ขนมไทยค่ะ
ขนมไทยอะไร
เทียมค่ะ
เย้ ออต้า อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอร่อยทำไง อร่อยเยี่ยม อร่อยไหม ไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์
กดอะไรกดอะไรมั่ง
กด subscribe
กด subscribe เหรอคะ
subscribe
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย